คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด ห้องปิดตาย The Closed Room คดีห้องปิดตายโรงเรียนกวดวิชามารุจุกุ ที่โรงเรียนกวดวิชามารุจุกุ ผู้เสียชีวิตชื่อชิอิจิ ทาคุยะ อายุ สิบเจ็ด ปี นักเรียนโรงเรียนมัธยมอาซามิยะ มากวดวิชาสายวิทย์ ที่โรงเรียนกวดวิชามารุจุกุ นอนเสียชีวิตปริศนาในห้องพัก เอ สาม ซึ่งเป็นหอพักนักเรียนที่ทางโรงเรียนจัดเอาไว้ให้ สภาพศพซีดทั้งตัว พบมีดปักอยู่ที่อกของผู้ตาย ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ หรือห้องถูกงัดแงะในห้องแต่อย่างใด เพราะประตูที่นี่ถูกเปิดและปิดด้วยระบบอัตโนมัติ สันนิษฐานเบื้องต้นจากสภาพศพเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อยก็สามชั่วโมง ถ้าเทียบเวลาน่าจะประมาณตีสอง ผู้กำกับริวกะเอ่ยขึ้น บอกอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ของชั้นเรียนนี้ และนักเรียนสองคนที่พบเหตุการณ์ร่วมอย่างคิริซาวะและฮิมาระ เอ่อ มันจะเป็นไปได้ยังไงครับ ประตูหอพักของเราปิดเปิดอัตโนมัติ มันไม่มีทางที่ใครจะเข้าไปฆ่าชิอิจิได้เลยนะครับ เสียงเอ่ยท้วงของอาจารย์ชิโนบุ ยามาโตะ อายุ ยี่สิบห้า ปี สอนวิชาฟิสิกส์ ซึ่งก็จริงอย่างที่เขาพูด มันก็จริงครับ นี่คือเรื่องที่ต้องสืบกัน และผมว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในกลุ่มของโรงเรียนกวดวิชามารุจุกุอย่างแน่นอน ไม่อย่างนั้นแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าประตูมันล็อกแบบอัตโนมัติ ผู้กำกับริวกะเอ่ย สายตามองไปยังอาจารย์หนุ่มที่ไม่กล้าสบตาเขาตอนนี้ ก่อนที่ผอ.ของโรงเรียนจะเอ่ยขึ้น ผมต้องขอให้คุณตำรวจปิดเรื่องนี้ให้เงียบก่อนนะครับ ผมไม่อยากให้ผู้ปกครองหรือเด็กคนอื่นรู้เรื่อง ผอ.ทาคาชิ นิคาวะ อายุ สี่สิบห้า ปี เจ้าของโรงเรียนกวดวิชามารุจุกุ เพราะไม่ต้องการให้โรงเรียนที่สะสมชื่อเสียงมาช้านานเสื่อมเสีย งั้นผมขอให้ผอ.ช่วยผมบางอย่างหน่อยนะครับ เพราะผมเองมั่นใจว่าการตายของชิอิจิคุงมันไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ผู้กำกับริวกะเอ่ย พร้อมยกยิ้มมุมปาก ในห้องสี่เหลี่ยมขนาดมาตรฐาน ตอนนี้สารวัตรริวจิและนักสืบอลันยืนอยู่ข้างกัน โดยมีหญิงสาวอย่างอาจารย์เอมิกะโอบาชินั่งอยู่กลางห้อง เพราะอาจารย์เอมิกะเป็นผู้พบศพเป็นคนแรก จึงต้องมาให้ปากคำก่อน ก่อนพบศพอาจารย์อยู่ที่ไหนล่ะครับ สารวัตรริวจิเอ่ยถามด้วยคำถามพื้นฐานง่ายๆ แต่มันมาซึ่งหลักฐานหลายอย่างได้ เมื่อเช้าฉันมาแทนอาจารย์ชิโนบุเพื่อจัดตารางกิจกรรมตอนเช้า เมื่ออาจารย์เอมิกาเว้นช่วง นักสืบอลันจึงเอ่ยขึ้นถามย้ำ แผนอาจารย์ชิโนบุเหรอ เรื่องกิจกรรมตอนเช้าเหรอครับ ใช่ค่ะ เมื่อคืนอาจารย์ชิโนบุบอกฉันว่าให้มาเตรียมกิจกรรมแทนหน่อย เขาท้องเสียเพลียๆฉันเองก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะฉันเองก็เคยให้อาจารย์ชิโนบุมาแทนบ้างในบางครั้ง คือโรงเรียนของเราจะมีกิจกรรมช่วงหกโมงเช้าสำหรับทุกคน ทั้งสายศิลป์และสายวิทย์ เราจะออกกำลังกายช่วงหกโมงเช้าที่โรงยิม ซึ่งเป็นลานกิจกรรมของโรงเรียนค่ะ แล้วคุณไปที่ห้องของชิอิจิทำไมครับ สารวัตรริวจิเอ่ยถาม อ๋อ อาจารย์ชิโนบุบอกฉันว่า ห้อง เอ ขีดสาม ที่ชิอิจิคุงพักนั้น มักจะมีปัญหาเรื่องเวลาและระบบประตู เคยเปิดไม่ได้ตามเวลามานานแล้ว ฉันจึงไปที่ห้องนี้ก่อนเพื่อดู แต่กลับพบว่าชิอิจิตายแล้ว อาจารย์เอมิโกะที่เล่าไป น้ำตาเธอก็ไหลและสองมือก็ปิดหน้าพร้อมปล่อยโฮออกมา สารวัตรริวจิหันมองนักสืบอลัน เพื่อให้มองหาวิญญาณของชิอิจิว่าอยู่ที่นี่ด้วยหรือเปล่า แต่นักสืบอลันก็ส่ายหน้าเป็นคำตอบ แล้วอาจารย์เห็นอะไรผิดสังเกตไหมครับ เช่นคนแปลกหน้า เสียงที่แปลกไป หรือปฏิกิริยาของนักเรียนคนอื่นๆ สารวัตรริวจิเอ่ยถาม ไม่มีค่ะ ทุกคนปกติดี สารวัตรริวจิพยักหน้าเข้าใจ ก็จะหันมองที่โอกาวะที่เดินถือแฟ้มเข้ามาให้ สารวัตรริวจิจึงเปิดแฟ้มดูก็เงยหน้ามองอาจารย์เอมิโกะ วันนี้เราน่าจะรบกวนสอบปากคำอาจารย์แค่นี้ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะเรียนเชิญอีกครั้งนะครับ สารวัตรริวจิเอ่ย ด้วยหลักฐานที่มีไม่มาก และยังไม่ชัดเจน ทำให้ทางตำรวจต้องปล่อยตัวอาจารย์เอมิโกะกลับไป สารวัตรริวจิยื่นแฟ้มให้กับนักสืบอลัน หลังจากอาจารย์เอมิโกะออกไป นักสืบอลันขมวดคิ้วเข้าหากัน และมองหน้าสารวัตรริวจิ มันคือรูปถ่ายของชิอิจิและอาจารย์เอมิโกะนั่งทานอาหารด้วยกัน ชิอิจิคุงกับอาจารย์เอมิโกะรู้จักกันเหรอเนี่ย ครับ นี่คงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้อาจารย์เอมิโกะห่วงชิอิจิ ต้องรีบไปดูชิอิจิก่อน ผมคิดว่าเธอไม่น่าจะใช่คนร้าย เพราะหลักฐานลายนิ้วมือเบื้องต้นที่มีด ไม่พบว่าเป็นของใครด้วยสิ มันดูมั่วซั่วไปหมดเลย สารวัตรริวจิเอ่ยขึ้น เช้าวันต่อมา โรงเรียนกวิชามารุจุกุยังคงเรียนและสอนตามปกติ เพราะคลาสอื่นๆไม่ทราบเรื่องนี้ นอกจากคลาสห้อง เอ ที่รู้แค่ว่าชิอิจิ ทาคุยะ ขอถอนตัวด้วยอาการป่วย ซึ่งทำให้นาน่าจังเพื่อผู้หญิงในกลุ่มนึกสงสัย เมื่อวานชิอิจิคุงยังบอกให้ฉันรอดูเขาทำโจทย์หน้าห้องอยู่เลยอะ ทำไมวันนี้เขาขอกลับบ้านซะงั้นน่ะ คิริสวะและฮิบาระได้แต่มองหน้ากัน เพราะตอนนี้ถูกสั่งว่าไม่ให้บอกใครทั้งนั้น ซึ่งท่าทางของทั้งสองคนก็ทำให้นานามิจัง นักเรียนหญิงที่นั่งข้างๆแอบสังเกตเห็นก่อนที่อาจารย์ชินบุจะเดินเข้ามาพร้อมนักเรียนใหม่สองคน ทุกคนหันมาทางนี้หน่อย นักเรียนทุกคนหันมาที่หน้าห้องเรียนพร้อมกัน ก่อนจะทำหน้าไม่เข้าใจ เมื่ออาจารย์ชินบุบอกว่านี่คือนักเรียนใหม่ที่จะเข้ามากวดวิชาในคลาสนี้ ผมคินตะมานาบุมาจากโรงเรียนมัธยมนิเคโจครับ คินตะเอ่ยแนะนำตัวด้วยรอยยิ้ม ผมโอเอะเรโกะนักเรียนมัธยมอาซามิยะครับ ว้าวคินตะคุงหล่อจังเลยอ่ะ เสียงนานาจังเอ่ยขึ้นพร้อมยกยิ้มหวาน ส่วนคิริสวะนั้นกำลังไม่เข้าใจว่าโรงเรียนกวดวิชามารุจุกุทำไมถึงรับนักเรียนเข้ามากวดวิชากลางคันแบบนี้ได้ เฮ้ยเฮ้ยนี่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 โอเอะคุงนี่เพื่อนของชินจิคุงใช่ไหม ฮิมาระเอ่ยถามคิริสวะก็พยักหน้า คินตะกับโอเอะไปหาที่นั่งได้เลยนะอาจารย์ชินบุเอ่ยบอก คินตะและโอเอะก้มหัวเล็กน้อย ก่อนจะเดินมานั่งที่ว่าง ยังไม่หมดนะ เนื่องจากอาจารย์เอมิกะต้องไปทำธุระสองสามวันนะโอเค อ่ะอ่ะเอ้าเฮ้ยแล้ววิชาเคมีของอาจารย์เอมิกะล่ะครับ ฮิบาระเอ่ยถาม ไม่ต้องห่วงช่วงเวลานี้เรามีอาจารย์มาสอนแทนอาจารย์เอมิกะอยู่แล้ว อาจารย์ชินบุหันมองไปยังประตูห้องเรียน ก่อนที่ขายาวที่พาร่างสูงเข้ามาในห้อง ทันทีที่เข้ามาเสียงนักเรียนก็เริ่มดังขึ้นด้วยความหล่อของผู้มาเยือน ต่างกับคิริสวะที่อึ้งกับคนตรงหน้า ทำท่าจะเอ่ยอะไรออกมาแต่ทว่าก็ถูกสายตาคู่นั้นสะกดเอาไว้ เฮ้ยเงียบหน่อยนักเรียน ใจเย็นนะเว้ยนี่อาจารย์อลันอาจารย์จะมาสอนแทนอาจารย์เอมิกะ ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนด้วยนะ ค่ะครับครับ อาจารย์ชินบุเอ่ยบอกก่อนจะพยักหน้าและเดินออกจากห้องไป นักสืบอลันที่ตอนนี้แฝงตัวมาในรูปแบบของอาจารย์เพื่อสืบคดีการตายของนักเรียนกวดวิชาแห่งนี้ เพราะผู้กำกับริวกะเชื่อว่าคนข้างในนี้นี่แหละที่จะเป็นฆาตกร และเขาเองก็เชื่อมั่นว่ามันต้องใช่แน่ๆ และอีกอย่างเขาเองก็เป็นห่วงคิริสวะคุงด้วย เมื่อคืนก่อนหน้านั้นเขาเห็นคิริสวะมาที่ร้านและเมื่อเห็นคิริสวะนั่งอยู่เขาก็โล่งใจ อย่างน้อยก็รู้ว่าคิริสวะยังปลอดภัย สวัสดีทุกคน อาจารย์อารันเอ่ยทักทายพร้อมยกยิ้มออกมา สายตามองไปยังคิริสวะก่อนจะเริ่มสอน และทันทีที่เดินไปผ่านโต๊ะคิริสวะเขาก็ยื่นกระดาษโน้ตใบเล็กให้คิริสวะซึ่งคิริสวะก็รีบหยิบไปอย่างรวดเร็ว ช่วงพักเที่ยง อาจารย์อารันเดินไปที่ห้องโรงอาหาร เวลาพักของทุกห้องจะมารวมกันที่นี่พร้อมกัน ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันที่นักเรียนและอาจารย์ได้เจอกันทั้งหมด อาจารย์นั่งด้วยนะ อาจารย์อารันเอ่ยขึ้น เมื่อเขาเดินมาที่โต๊ะกลุ่มนักเรียนเอซึ่งเป็นสายวิทย์ ได้เลยค่ะอาจารย์ ดีจังอะวันนี้มีทั้งเพื่อนใหม่และอาจารย์ใหม่มาร่วมโต๊ะด้วยกันน่ะใช่ไหมนานามิจัง นานะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสดใส ก่อนจะหันไปถามนานามิที่นั่งอยู่ข้างๆกัน แต่เธอก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น แถมก็ยังทำหน้าเอือมใสซะงั้น ทานข้าวเสร็จแล้วพวกเธอมักจะทำอะไรบ้างเหรอ อาจารย์อารันเอ่ยถามนักเรียนในกลุ่ม แต่ไม่ทันที่จะตอบอะไร เสียงเด็กนานะที่นั่งอยู่ก็เอ่ยขึ้น หล่อมากเลยอะ ทั้งหมดจึงหันไปมองตามเสียงนั้น และก็ทำเอานานามิถึงกับตาค้าง ก็เพราะมีชายหนุ่มรูปร่างสูง หน้าตาหล่อเหลา สวมแว่นตากำลังยืนอยู่ที่โซนรับอาหารสะอาจารย์อารันที่เห็นว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร เขากำลังจะเอ่ยชื่อออกมา ก็ต้องเงียบไป เพราะกลัวจะมีคนรู้ แต่กำลังแปลกใจว่าสารวัตรริวจิมาทำอะไรที่นี่ ทั้งๆที่ตามแผนแล้ว ของผู้กำกับริวกะจะต้องคอยช่วยเหลืออยู่ด้านนอกโรงเรียนนี่นา นั่นอาจารย์ริวจิ อาจารย์เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อเช้าพร้อมอาจารย์อารันนะครับ เป็นอาจารย์พิเศษ อาจารย์ชินบุเอ่ยขึ้น ก็จะวางจานอาหารข้างๆนานะจัง อาหารพิเศษเหรอครับ ฮิมาระเอ่ยถาม เออ เห็นผอ.บอกแบบนั้นน่ะนะ อาจารย์ชินบุเอ่ยขึ้น อ๋ออ๋อเหรอครับ อาจารย์อารันพยักหน้า แต่สายตามองไปยังอาจารย์ริวจิที่ตอนนี้ถูกสาวรุมกันอยู่ คิดว่าตัวเองเป็นนายแบบได้ยังไงกันน่ะ อาจารย์อารันเอ่ย ก็จะมุ่ยหน้าหันไปมองทานข้าว แต่ก็แอบสะดุด เพราะสายตาของคิริสวะกำลังมองมาอยู่ เอิ่ม มองอาจารย์ทำไมเหรอคิริสวะคุง อาจารย์อารันเอ่ยถาม คิริสวะก็หลบสายตามองถาดอาหารของตัวเอง หรือว่าจะถามแรกเรียนเมื่อต้นชั่วโมงใช่ไหม อาจารย์อารันเอ่ย ก็จะใช้เท้าสะกิดไปยังเท้าของคิริสวะ ซึ่งคิริสวะก็รู้อยู่แล้ว เออเออครับ ครับ คิริสวะเอ่ย ก็จะหันมองผู้มาเยือนใหม่อย่างอาจารย์ริวจิ สวัสดีนะครับทุกคน แนะนำตัวก่อนนะ ผมอาจารย์ริวจิ อาจารย์พิเศษสอนวิชาภาษาอังกฤษ ใครออกภาษาอังกฤษบอกอาจารย์ได้เลยนะ เสียงเอ่ยดูจะดังกว่าใครเพื่อน เพราะหันมองไปยังอาจารย์อลันที่หลบสายตานั้นลง เออครับ ว่าแต่อาจารย์ไม่นั่งทานที่โต๊ะอาจารย์พิเศษนั่นล่ะครับ อาจารย์ชินบุเอ่ยถาม เพราะถ้าระดับอาจารย์พิเศษแล้วก็น่าจะ วี ไอ พี เอ้า เราไม่สามารถทานอาหารร่วมกันได้เหรอครับ ทำไมเหรอครับ อาจารย์ริวจิเอ่ยถามกลับ ซึ่งก็เป็นคำถามที่นักเรียนที่นี่ก็อยากจะถามเหมือนกัน ก็ไม่ ทำไมครับ มันเป็นกฎของที่นี่ ไม่อยากให้นักเรียนเสียสมาธิ อาจารย์ชินบุเอ่ย และก้มหน้าทานอาหารต่อ แตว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  ขอให้ตัวแทนของนักเรียนสายวิทย์และสายศิลป์ ไปรับเฉลยข้อสอบเวลาบ่ายโมง ที่ตึกแซดขีสองกองอำนวยการโรงเรียนด้วยนะคะ เสียงตามสายเอ่ยประกาศตามสายจากกองอำนวยการโรงเรียน ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของวันนี้ ที่ตัวแทนนักเรียนจะต้องไปเอาเฉลยข้อสอบมาทบทวน และนำมาเรียนในห้องเรียน เพื่อหาเทคนิควิธีการทำข้อสอบให้ดูง่ายนั่นเอง โอเอคุง ถ้าเสร็จก็รีบไปนะ อาจารย์ชินบุเอ่ยบอก นักสืบอลันปลายสายตามองอาจารย์ชินบุ เพราะโอเอเพิ่งย้ายมาอยู่สายวิทย์วันแรก ทำถึงให้เป็นตัวแทนไปเอาข้อสอบล่ะ ครับ อาจารย์ โอเอก้มหัวเพื่อรับคำสั่ง ก่อนจะทานอาหารกันต่อ แต่ท่าทางของโอเอดูเหมือนจะไม่สบาย และนักสืบอลันก็เห็นร่างของนักเรียนชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ด้านหลังโอเอ ร่างนั้นขาวโพลน เหมือนไม่มีเลือดเลยสักหยด สายตามองไปยังโอเอ ก่อนจะมองไปยังนักสืบอลัน และก็หายไป เขาจึงเอ่ยขึ้นถาม โอเอคุง ไม่สบายหรือเปล่าครับ ผมปวดหัวนิดหน่อยครับอาจารย์ แต่ไม่เป็นไรมากครับ โอเอเอ่ยบอก แต่อาจารย์อารันก็ไม่ถามอะไรต่อ หลังจากทานอาหารเรียบร้อย อาจารย์อารันเดินมายังห้องน้ำอาจารย์ เพื่อเข้าห้องน้ำได้ เขาก็ยกเครื่องบางอย่างขึ้นมา และกดลงไปสองที เพื่อเปิดอุปกรณ์สื่อสารของเขา คินตะจัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อาจารย์อารันเอ่ยขึ้น เรียบร้อยแล้วครับ ผมกำลังไปเอาเฉลยข้อสอบแทนโอเอกครับ โอเค ระวังตัวด้วยนะ เพราะฉันมั่นใจว่าคนร้ายอยู่ในกลุ่มโต๊ะอาหารของพวกเราแน่นอน ถ้าเป็นอย่างที่คิด คนร้ายน่าจะกำจัดโอเอะเป็นรายต่อไปแน่ๆ ครับซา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 แต่ยังไม่ทันจะเอ่ยสนทนากันต่อ เสียงสัญญาณอีกสัญญาณก็แทรกเข้ามา นักสืบอลัน ทารุกะส่งข้อมูลการชันสูตรมาแล้ว ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน อาจารย์ริวจิเอ่ยถามกลับด้วยเสียงแข็ง จนคินตาต้องเอ่ยขอตัวออกจากสนทนาก่อน อยู่ห้องน้ำครับ จะตามมาหรือไง อาจารย์อลันเอ่ยถามแก่ประชด ห้องไหนอ่ะสองใช่ไหม อยู่ๆ เสียงเคาะห้องน้ำก็ดังขึ้น ทำเอาอาจารย์อลันต้องกดเครื่องมือสื่อสารลง และเปิดประตูห้องน้ำออกมา จะบ้าหรือไง อาจารย์อลันเอ่ยดุ แต่ไม่ทันจะออกจากห้องน้ำ อาจารย์ริวจีก็ผลักขาเข้าไปห้องอีกครั้ง พร้อมปิดประตูล็อกห้องอีก มับ แกกแกก มือหนาของสารวัตรริวจีปิดเข้าที่ปากของนักสืบอลันทันที เพราะเสียงฝีเท้าที่เดินเข้ามานั้นมันเบาเหลือเกิน ไม่ต้องกลัวนะ เสียงนุ่มลึกเอ่ยแค่นี้ ก็จะเดินไปยังห้องน้ำห้องที่หนึ่ง สารวัตรริวจีที่มีไหวพริบ เขาจึงจับนักสืบอลันนั่งทับตัวเขาเอง และจับขาของนักสืบอลันขึ้นมาไว้ที่เอว ทำให้สองมือของนักสืบอลันจึงโอบรอบคอของสารวัตรริวจีอัตโนมัติ เสียงนี้เหมือนเสียง สารวัตรริวจีพยายามเอ่ยกับนักสืบอลัน แต่เพราะห้องน้ำมันเงียบ ทำให้เสียงดังออกมา นักสืบอลันจึงกดริมฝีปากตัวเองประทับที่ริมฝีปากสารวัตรริวจีทันที เพื่อให้เสียงเงียบไป ตึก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 เสียงหัวใจของทั้งคู่มันดังออกมาแม้จะไม่ได้ยินแต่เขาทั้งสองคนก็ต่างได้ยินมันชัดเจน ริมฝีปากนิ่มจังนะ สารวัตรริวจิคิด จูบกับผู้หญิงก็เยอะแยะผู้ชายก็มีแต่นักสืบอลันนี่ก็เป็นคนแรก จะบ้าตาย ทำไมใจมันวิววิวแบบนี้นะ แบบนี้ก็ไม่รู้ซึ่งไม่ต่างกับนักสืบอลันเลยสักนิด เสียงกดน้ำและประตู ทำให้รู้ว่าห้องข้างได้ทำธุระเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินจากไป ทั้งสารวัตรริวจิกับนักสืบอลันจึงมองหน้ากันและผลักกันทันทีเออขอโทษด้วยนะครับ นักสืบอลันเอ่ยด้วยใบหน้าที่แดงฉาน ก็ไม่ต่างกับสารวัตรริวจิ ไม่เป็นไรครับ ผมเอาข้อมูลที่ริวกะส่งมาให้คุณดู แล้วก็อยากจะถามคุณว่าตอนนี้คุณเห็นชิอิจิไหม สารวัตรริวจิเอ่ยถาม เห็นครับ ผมเห็นเขายืนอยู่ข้างหลังโอเอะคุง ผมคิดว่าโอเอะคุงต้องมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่ๆผมเลยให้คินตะจับตามอง และขอย้ายห้องพักมาอยู่ห้องข้างกันนักสืบอลันเอ่ยขึ้นบอก ทำให้สารวัตรริวจิทำหน้าไม่พอใจที่นักสืบอลันทำไปโดยไม่บอกเขาเลย ทำไมไม่บอกผมก่อนล่ะ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้บอกเพราะว่ามันกระทันหันจริงๆนักสืบอลันเอ่ยและเสียงคนเข้าห้องน้ำก็ดังขึ้นอีกครั้งนักสืบอลันจึงรีบยกหางสองข้าง และสองมือโอบเข้าที่คอของสารวัตรริวจิอีกครั้ง แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่สองสายตาประสานกัน โดยมีหญิงสาวผมยาวสวมชุดสีขาว มองทั้งคู่ด้วยใบหน้าที่แสนนิ่ง สำหรับตอนนี้ก็ขอจบแบบเพียงเท่านี้นะครับก็ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับเย้
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio